กรมพัฒนาที่ดินจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2567 ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กรมพัฒนาที่ดิน ขอพระราชทานมาทอดถวายยังชุมชนสงฆ์ ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 เวลา 10:09 น.โดยมีดร.อาทิตย์ สุขเกษม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินด้านวิชาการ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยดร.สุมิตรา วัฒนา รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินด้านบริหาร หัวหน้าส่วนราชการ จังหวัดอุบลราชธานี คณะผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธี โดยมีพระราชธรรมสุธี เจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนาราม เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้รับมอบกฐินพระราชทาน การถวายผ้าพระกฐินพระราชทานครั้งนี้ กรมพัฒนาที่ดินและประชาชนทั่วไป ได้ร่วมทำบุญถวายจตุปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงและบูรณะพระอาราม และมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับสถานศึกษาต่อไป